กดไลค์สองที
เพื่อนได้
กดไลค์สองทีเชื่อ มึงจะป่าเองป่า
มาดิมาดิลุง เฮ้ยเล่นมาเล่นเล่นเล่นลุงเลยไอ้ลุงมันอยู่ไหนวะ
ลง ลง
มาดิลุง
มาดิมาดิฮะเตะต้นเกมไม่แรงเว้ยฮะเตะต้นเกมอ่อนเตะต้นเกมอ่อน
มาดิลุง
เจ็บปะ อย่าหนีเลยครับอย่าหนีเลยครับเราอ่ะอย่าหนีเลยครับอย่าหนีเลยครับอย่าหนีเลยครับ
อ๋อ
ติ๊กเกอร์โยกกูจะตายกูจะตาย อย่าอย่าอย่าใส่ข้าอย่าอย่าเออกูโดน เบื่อเคนว่ะ
เอามันหนีเอามันหนี
แหวนด้วยเพื่อนเอาแหวนด้วยเพื่อน เออเมดมาเมดมา
เหมือนเหมือนมดกัดเลยว่ะ
เออ โอเคโอเคโอเคเพื่อนโอเค
เฮ้ยเคนเคนรุ่นไหนมาเว้ย
ไม่ไหวไม่ไหว
เคนเคน หลบเว้ยเคนเคนเอาคืน ไว้ใช้ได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 ้
ไหวเพื่อนไม่ไหว
ร้านก็ไม่ได้ว่ะ
ไม่เฮ้ยกูโดนอะไรกันเต็มไปหมดเนี่ย
ได้ damage เอาอ่ะ
ตายตายตายวันนี้โอ้ใครลาดปะ มาดิมาดิมาดิอย่าเปรี้ยวดิอย่าเปรี้ยวดิหาหาเฮ้ยรอดได้ไงวะเฮ้ยมันรอดได้ไงเนี่ย โอ้โห ต้นต้นเกมอย่าเพิ่งบอกอืม สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สี่ร้อย
ไปมึงไปล่างอ่ะไม่สนครับสนเอง
เจอกันเลนล่างเปล่าเจอเลนล่างหรือเปล่า แม่งเอ้ยกูโดนหาอะไรเข้าไปเนี่ยโอ้ย
อืม
เบื่อเคนว่ะ
อัน ป่าเนอะไม่รู้เป็นไร
ครับตั้งห้องครับใครครับ
สร้างห้อง โอเค สร้างห้องเล่นด้วย
ตาย จังหวะเลยว่าลมไม่อยู่กูเลยลมอ่ะ ลม
ทำไมลุงไม่มาหาผมเลยอ่ะผมเหงาเลยแบบลุงลุงให้แต่ลัมเบอร์มา
อืมกูตายอีกแล้วเนี่ย
ครับ ไปแล้วไปเรื่อยๆไปอยู่เรื่อยๆ
แม่งเอ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิลัมเบอร์มาดิ
จบเลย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 อย่าให้โอกาสอย่าให้โอกาสท็อปอ่ะ จบเลยจบเลยจบเลย
เอาลัมเบอร์หนีเอา
ไม่โดนได้ไงวะ
เฮ้ยไปไปเก็บเคส ผมสั่งผมสั่งคืนไปเก็บเคสนะครับ หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ
โอ้ยไม่ไหววะ
อติได้ไหมได้ไหม
โอ้ย
ตายหมดไอ้เหี้ย
เอาโหเป็นตำรวจ
ไม่ไหววะเพื่อนฆ่าเลยฆ่าเลยเพื่อน
อย่าทำไม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวแม่งเยอะจิ๊บหายเลยงานนี้ สู้สู้สู้
เจ็บอะ
เล่นไม่ได้เลย เกณฑ์เห็นผมมา
หาได้ให้ดูนะ ลุงเอาเปล่าลุง
อยู่สายอยู่สายเออ
ลุง
มันก็โผล่หัวมาดิ แม่งเอ้ยมันเห็นกูได้ไงวะกูถามจริงอะ
พี่หนึ่งปิด stream ไปแล้วเกิดอะไรขึ้น
เอ่อตอนนี้อ่าปิดปิดจออยู่ครับการคน สตรีมสไนครับไม่ไหวแล้วครับ
ไอ้ไอ้ลุงค่ะ
จริงๆอยากจะบอกมากเลยนะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ stream snipe เลยนะพี่หนึ่ง มันเกี่ยวกับที่ว่าพี่เดินแหลมแล้วมันตายเอง
โอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะ
อาร์ตมันจากด้วยตัวปี
อ้าวอะไรลุง
ก็มาดิก็มาดิฮาวก็มาดิ ฮาวเฮ้ย
น่าจะมืดละน่าจะมืดละ
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ ทับ
ตายกลาง
ปอ ปอ เฮ้ยปอ
โอ้ยพุ่มไม้จุ๊บโอ้ยพุ่มไม้จุ๊บโอ้ย
ปอปอ เห็นได้ไงอ่ะมึงเห็นได้ไงอ่ะ
แล้วขึ้นสัญลักษณ์
แอบเลยก็ได้ แอบแอบแอบ
คนหลอนมันหายตัวครับอย่าหลอน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะมันหายตัวจะไปรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงนั้นน่ะเปิดจอก่อน
เมื่อไหร่อะเมื่อไหร่จะมา
โปรทั้งเซิร์ฟ
ไอ้เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วออกมาแล้วเราไปแล้ว
โปรแน่แน่ โปรแน่แน่
โอ้ลุง
เอาไปตอนซื้อโลทูคุณ
ยัง
ตอนซื้อโลทูลองไปเล่นเกมปกติดิ เจ็บว่ะจะตายว่ะ
จบยัง
ต่อต่อซื้อโลทูไปเล่นเกมปกติ ว่าไม่ใช่ว่าโปปิงโปปิง
เอาลุง
โปปิง
ลุงใช้โป
เอาลุง จริงนะ
เอ็งไม่ปิงเอ็งอย่ามาพูดกูรู้มึงไม่ปิงอ่ะ
จริงจริงลุงเอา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 
ป้าเองจะแตก
เออจริงจริงดูในแมปดีดูในแมปแอบอยู่ในพุ่มใช่ไหม
ไม่ปิดผมจริงๆเว้ย ไม่ไม่เดินค้างเลยเว้ยดูบ่อ
โปโปจะจัด
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อจริงแอบพุ่มอยู่
ขอคนดูสักคนไปเล่นอ่าธรรมดานะครับว่าปิงหรือเปล่าผมว่าไม่ปิงหรอก
บอก ที่หนึ่งเดินเดี๋ยวฆ่า
มันปิงแค่ตอนนี้แหละ
มันมันจะอัปเดตหรือเปล่าเนี่ยมันมันจะอัปเดตหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อย่าอย่าแอบยิ้มอย่าแอบยิ้มแอบยิ้มทำไมล่ะยิ้มมุมปากแล้วมาพูดเพื่อ
เอ้ยจับเด็กแล้ว
โอ้ยเวน
เออ
เอาเอา อย่าหลอนอย่าหลอนขอร้อง
สร้างห้องเหมือนเดิมเนี่ย มันไม่ได้เป็นที่คนอื่นเลย จริงๆพูดตามตรงเลย
มันเป็นที่ใคร
โอ้มันก็มีอยู่คนเดียวนะ
อ๋อ ด้วย
มัวทรงคิดว่าคนอื่นแบบโปร
เดี๋ยวฝ่ายโทษกูแล้วเนี่ย
อ๋อคือ คุณหนึ่งใช่ไหมครับที่บอกว่าคุณหนึ่งโปรอ่ะ
มันแป๊บเดียว
มีแต่แบบ โอ้ยอันนี้โปรอันนี้โปรอันนี้ stream snipe stream snipe โอ้ปัญญาอ่อน
โอ้ โอ้
อ่าเออของคุณ
คุณ
อะไรวะ
คุณคุณหนึ่งอ่ะ
โอ้ไม่รู้เรื่องไม่ต้องพูดเลย โอ้มันโปรจริง
เคย stream เหมือนกันเนาะเคย stream เหมือนกันเนาะ
ใจเย็นพี่พี่ใจเย็น
ลองไปเล่นดิลองไปเล่นบทธรรมดาดิ โอ้ไม่พิสูจน์แล้วก็มาพูดทำไมเรา
เล่นธรรมดาก็กะ ครับอันนี้
report อยู่แล้วอ่ะถ้าคุณคิดว่าผมโปรอ่ะคุณก็ report มา
โอ้ยไอ้วะ
มึงตายมึงตาย
เนี่ยเดินเดินเดินไปเลนล่างเดินเดินไปเลนล่าง
จะตาย
เดินไปตีคีบแล้วก็ตายเนี่ย
พี่สวย คนคิดกำลังเข้าแล้วพี่
โดนเคนสวนตายเออ
จะตาย พูดอะไรวะ เตะเตะเดี๋ยวเตะอยู่เตะอยู่
แกนี่กูหิวคิวจัดเนาะ
มันจะแลกมันจะแลกมันจะแลก กูกูติดอะไรเนี่ย
ต่อได้พี่พี่ต่อได้
มึงมาดิ
ต่อพี่ต่อพี่ต่อ
มาดิเคนเคน ไอ้เคนไอ้เคนมาดิไอ้เคน
ไป
ฮะเตะไอ้ไอ้ไอ้เตะไอ้เตะ
เล่นไปตีเขาหน้ากูเขา
เตะ
สวยพี่
ผมน้ำหน้า
ต่ออีก
ผมน้ำหน้า
วางให้เพื่อนเลยพี่วางให้เพื่อน
ไม่บอกแล้ว
เพื่อนเลย
เตะเอ้าทำไมมาให้ตีพีมาให้ตีพีทำไมมาให้ตีพีทำไม
ดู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 เอาหัวเอาหน้าไปไถยางดูเห็นแล้วกูท้อจัดเลย
ไอ้เตะไอ้เตะอยู่ไหนเตะเออ เตะเตะไปไหนแล้วเตะตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดโปรโม
เมื่อกี้อะโป๊เมื่อกี้อะโป๊ผมตาย เออ โอเค นี่เหรอบ้างนี่เหรอบ้างเนี่ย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  เนี่ยดูดูดูนี่หายตัวอยู่นะครับหายตัวอยู่นะครับ วิ่งมาใส่ปุ่มยาเลยดูดิโอ้ เนี่ยดูดูดู นี่หายตัวอยู่นะครับหายตัวอยู่นะครับ วิ่งมาใส่ปุ่มยาเลยดูดิโอ้ หายตัวแล้วก็มาเดินมาอยู่ในพุ่มนี่ครับมันก็ถูกที่ว่ามันจะมีอ่าลูกศรอ่าแดงๆอยู่นะครับรอบตัวแต่ว่า เขาจะรู้ได้ยังไงว่าเราเดินมาตรงนี้หรือเปล่าเดินมาตรงนี้หรือเปล่าแล้วมาแอบในพุ่มหรือเปล่ามันไม่ได้หายตัวมันหายตัวตอนอยู่ในพุ่มหายตัว คือในในเกมอะผมผมเห็นว่าหายตัวไปแล้วตอนที่ผมเล่นอะ ผมจับภาพเป็นที่เคนอะ แต่เคนหายตัวไปแล้วนะดูในนี้อาจจะไม่ชัดแต่ในเกมคือหายตัวไปเลย
โอ้ยอันนี้โปรอันนี้โปรอันนี้ stream snipe stream snipe โอ้ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
โอ้ โอ้ อย่าพูดเลยพูดไม่รู้อย่าพูดเลย